สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ เพิ่มนะครับแถวนะครับหรือว่าเพิ่ม คอลัมน์นะครับเข้าไปในตารางนะครับในโปรแกรม Word ทำยังไงนะครับ พอดีมี ผู้ชมถามมานะครับก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีการเพิ่มนะครับ แถวนะครับในตาราง Word นะครับก็ง่ายๆนะครับให้ท่านทำการนะครับ เลือกนะครับ แถวที่ท่านต้องการที่จะเพิ่มนะครับตัวอย่างผมต้องการที่จะเพิ่ม แถวเข้าไปตรงนี้นะครับระหว่างเลข 1 กับเลข2เนี่ยนะครับ วิธีการนะครับท่านก็เอาเมาส์นะครับทำการลากนะครับลากแถว ที่เราต้องการที่จะแทรกเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับก็ คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ มันจะมีเมนูแทรกอยู่ตรงนี้นะครับ แทรกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกแทรกนะครับว่าเราจะแทรกยังไงนะครับของเราก็จะเป็นการแทรก ขึ้นไปข้างบนนะครับนะคือแทรกเข้าไประหว่าง1กับ2นี่ก็คือการแทรกเข้าไปข้างบนนะครับ ก็ ไปที่แทรกนะครับแล้วก็ไปแทรกแถวนะครับด้านบนนะครับ เราก็จะได้แถวขึ้นเพิ่มขึ้นมานะครับ ทีนี้หากเราต้องการที่จะแทรกข้างล่างนะครับก็ทำการเลือกนะครับอย่างผมต้องการที่จะ แทรกระหว่าง3กับ4อย่างเงี้ยนะครับก็คลิกเมาส์นะครับลากไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการคลิกเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็ไปเลือก แทรกนะครับ แล้วก็ไปแทรกด้านล่างนะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ทีนี้ถ้าแทรกคอลัมน์นะครับทำยังไงนะครับก็เหมือนกันนะครับนะเช่นผมต้องการที่จะแทรก รายการเข้าไป คอลัมน์เข้าไปตรงนี้อีกนะครับ ก็ ทำได้2แบบนะครับก็ วิธีแรกนะครับก็มาตรงนี้นะครับลากก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ ไปที่แทรกนะครับ ทีนี้มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าต้องการที่จะแทรกข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับ อันนี้ผมก็จะเป็นการแทรกข้างขวานะครับก็เลือกแทรกเข้าไปนะครับนะมันก็จะมี คอลัมน์ขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับนะ ตัวนี้ที่มันเป็นเซลล์ผสานอยู่นะครับมันก็จะมี2คอลัมน์นะครับตอนนี้เราก็สามารถที่จะทำให้มันเป็น เซลล์เดียวกันนะครับโดยการใช้เมาส์ลากนะครับ แล้วก็เลือกเป็น คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็นประสานเซลล์นะครับ มันก็จะเป็นเซลล์เดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแทรกนะครับหรือเพิ่มนะครับแถวแล้วก็คอลัมน์นะครับในตาราง Excel ในตาราง Word นะครับที่มันมีอยู่แล้วทำยังไงนะครับ ก็ทำเหมือนที่เรามานะครับ ก็คือทำการเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกเมาส์ข้างขวานะครับ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะครับ ว่าท่านต้องการที่จะแทรกคอลัมน์นะครับ ด้านซ้ายด้านขวา แทรกแถวด้านบนด้านล่างนะครับ ก็เลือกเอานะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ